สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถึงสัปดาห์ทีมชาติทีไร บรรดาสโมสรต้นสังกัดทุกทีม ใจคอไม่ดีนะครับ กลัวมีตัวเจ็บกลับมา แล้วเมื่อคืนเจ็บจริงๆนะครับ เหยื่อรายล่าสุดก็คือกาเบรียลกองหลังอาร์เซนอล กาเบรียลเนี่ยลงเล่นในทีมชาติบราซิลอุ่นเครื่องกับเซเนกัลนะครับ เป็นนัดอุ่นเครื่องธรรมดา เล่นที่อังกฤษด้วยนะครับ แข่งสนามอาร์เซนอลอีกต่างหากนะ แต่ว่าเจ็บนะครับ กาเบรียลเนี่ยเจ็บขาหนีบนะครับ เจ็บขาหนีบ เกมนี้บราซิลชนะ สองศูนย์ เอสเตวาลกับคาซิมิโร่ยิงคนละลูก แต่การเจ็บของกาเบรียลเป็นไฮไลท์เลยนะครับ คนสนใจ เฮ้ย กาเบรียลเจ็บได้ยังไง เจ็บขาหนีบนะครับ เล่นต่อไม่ไหวอ่ะ เดินกระย่องกระย่างโดนเปลี่ยนออกนะครับ นาที หกสิบสาม นะ ภาษากายของกาเบรียลไม่ค่อยดีนะครับ เอาเสื้อปิดหน้านะ แล้วกุมที่ขาหนีบนะครับนะเดินทิ้งน้ำหนักลงไม่ได้นะครับ กระย่องกระแย่งออกไปนะ เหมือนรู้อาการตัวเองอะแฟนอาร์เซนอลก็อยากจะเอามือกุมหัวนะครับ อาการเนี่ยยังไม่แน่ว่าหนักแค่ไหน ต้องรอสแกนดูอีกทีนะครับ แต่ว่ากาเบรียลนั้นอย่างที่รู้กันก็คือมีส่วนสำคัญมากในความสำเร็จของอาร์เซนอลนะครับ ช่วยทีมปืนใหญ่ไม่เสียประตูถึง เจ็ด นัดจาก สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีก แล้วทำได้ สอง ประตูนะครับ ที่เด็ดเลยในลูกเซตพีซเนี่ยกาเบรียลมาเจ็บตอนนี้อาร์เซนอลหัวจะปวดแน่นอนนะครับ สอง นัดต่อไปหลังเบรกทีมชาตินะครับ อาร์เซนอลต้องเจอกับสเปอร์สแล้วก็เชลซีในพรีเมียร์ลีก โดยมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์นมิวนิกคั่นกลางนะครับ เจอเกมหนัก สาม นัดติดต่อกันนะยิ่งกว่านั้นเดือนหน้าในธันวาคมเนี่ย ทีมปืนใหญ่มีคิวลงเตะถึง แปด นัดรวมทุกถ้วยนะครับ เดือนเดียวเตะ แปด นัดนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้กาเบรียลลงไม่ได้นะโอเค คริสเตียนมอสเกรากับเปียโรอินคาปิเย่ต้องสลับกันมายืนเซนเตอร์คู่กับวิลเลียมซาลิบานะอาร์เซนอลตัวเลือกเยอะอยู่นะครับ แต่การต้องเล่นแทบจะทุกๆ สาม วันเนี่ย เฮ้ย มันก็ค่อนข้างจะหนักอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วลูกเซตพีซอาจจะไม่เหมือนเดิม กุนซือมิเคลอาร์เตต้าเนี่ยต้องแก้ปัญหากันไปนะครับท่านผู้ชมครับ อาร์เตต้าก็เซ็งเพราะนอกจากกาเบรียลเจ็บแล้วนะอีกคนหนึ่งก็คือริคาโด กาลาฟิโอรีแบ็กซ้ายนะครับ เจ็บสะโพก ถอนทีมชาติอิตาลีไปแล้วนะครับ ตอนนี้กาลาฟิโอรีกลับมารักษาตัวกับอาร์เซนอลแล้วนะ ในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เมื่อคืนนี้ยังไม่มีใครเข้ารอบเพิ่มนะครับ แต่จองตั๋วล่วงหน้าได้สองทีมก็คือสวิตเซอร์แลนด์กับสเปนนะครับ สวิสลงเตะนัดรองสุดท้ายกลุ่ม B ถล่มสวีเดนไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง สวิสมีกรานิตชาก้าคุมแดนกลางยอดเยี่ยมเลย ส่วนทางสวีเดนนะครับกุนซือแกรมพอตเตอร์คุมทีมเป็นนัดแรก จัดอเล็กซานเดอร์อิซักเป็นสำรองนะครับ อิซักลงครึ่งหลังแล้วนะครับ นาที หกสิบสาม เนี่ย แต่ว่าช่วยอะไรไม่ได้ บริลเอมโบโลยิงให้สวิสนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่ สิบสาม แต่เบนจามินนีเกรนวอลเล่ตีเสมอสวีเดนนาที สามสิบสาม ครึ่งแรกเกมสูสีนะครับเสมออยู่ หนึ่งหนึ่ง แต่ครึ่งหลังมีจุดเปลี่ยนเพราะว่าสวีเดนเนี่ยเล่นพลาดเองนะครับ คืนหลังไม่ดีนะครับประตูวิกตอร์โยฮันสันเนี่ยไปชนบริลเอมโบโลร่วงเสียจุดโทษง่ายๆนะครับสวีเดนกรานิตชาก้าสังหารเข้าไปนะครับสวิสนำ สองหนึ่ง นาทีที่ หกสิบ สวีเดนเสียแบบไม่น่าเสียนะครับส่งอเล็กซานเดอร์อิซักลงมากอบกู้สถานการณ์นะครับนะลงมาแทนมัทเทสสวอนเบิร์กนาทีที่ หกสิบสาม อิซักลงมาเนี่ยโอเคสวีเดน บุกดีขึ้นอยู่พักหนึ่งนะครับแต่ หลังรั่วนะครับเกมรับไม่ดีนะ แดนเอนดอยนะครับหลุดไปกดลูกสามให้สวิสหนี สามหนึ่ง นาที เจ็ดสิบห้า สวิสแน่นอนกว่านะครับช่วงทดเวลาไปสี่นาทีได้ประตูที่สี่ปิดท้ายจากตัวสำรองนะครับโยฮันมันซัมบี้สวิตเซอร์แลนด์ชนะสวีเดน สี่หนึ่ง นะครับสวิสนำเป็นจ่าฝูงมี สิบสาม คะแนนจาก ห้า นัด ที่สองโคโซโว สิบ แต้มนะครับเมื่อคืนนี้โคโซโวบุกชนะสโลวีเนีย สองศูนย์ นัดสุดท้ายวันอังคารนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเองนะครับนะสวิสกับโคโซโวนะครับเล่นที่บ้านของโคโซโว ถ้าโคโซโวชนะนะครับแต้มจะเท่ากันแต่ ตอนนี้สวิสลูกได้เสียดีกว่าถึง สิบเอ็ด ลูกนะครับคือโคโซโวต้องชนะ หกศูนย์ น่ะถึงจะแซงเข้ารอบซึ่ง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับนะสวิสชิวๆครับส่วนสวีเดน เป็นทีมบ๊วยของกลุ่มเลยนะครับแต่ยังได้สิทธิ์เล่นเพลย์ออฟตามโควต้าเนชั่นส์ลีกนะครับบุญเก่าช่วยไว้นะโอกาสไปบอลโลกของอิซักกับวิกตอร์โยเคเรสยังไม่จบนะครับ ส่วนในกลุ่ม C สูสีนะครับกลุ่มนี้เดนมาร์กจ่าฝูงนะครับนำที่สองสกอตแลนด์คะแนนเดียว เมื่อคืนนี้เดนมาร์กเสมอกับเบลารุสสองประตูต่อสองส่วนสกอตบุกไปแพ้กรีซ สามสอง นัดสุดท้ายวันอังคารนะครับสกอตแลนด์เป็นเจ้าบ้านเจอกับเดนมาร์กนะครับเจอกันเอง ถ้าสกอตชนะจะแซงเข้ารอบอัตโนมัติทันทีนะครับ ในกลุ่ม E เป็นยังไงกลุ่ม E นี่กลุ่มสเปนนะครับกระทิงดุดุไม่เลิกนะครับ บุกยำจอร์เจีย สี่ศูนย์ เมื่อคืนนี้ บิ๊กจอร์จ จอร์จี้มาบราสวิลลี่อ่วมเลยนะครับประตูหงนะครับบิ๊กจอร์จโดนก็นำไปสี่ลูกครึ่งแรก สามศูนย์ เข้าไปแล้วนะครับ มิเคลโอยาซาบาลสังหารจุดโทษขึ้นนำจากนั้นมาตินซูบิเมนดี้กับเฟรันตอเรสบวกเพิ่มอีกคนละลูกนะครับ ครึ่งหลังโอยาซาบาลมงเล่นทางพังประตูที่สี่นาทีที่หกสิบสามสเปนบุกถล่มจอร์เจีย สี่ศูนย์ นะครับ กระทิงดุสุดยอดนะครับชนะห้านัดรวดไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวด้วยนะครับเก็บสิบห้าคะแนนเต็มนำที่สองตุรกีสามคะแนนนะครับเมื่อคืนนี้ตุรกีก็ชนะนะครับชนะบัลแกเรีย สองศูนย์ นัดสุดท้ายเจอกันเองที่บ้านสเปนนะครับสเปนขอแค่เสมอก็เข้ารอบนะครับแต่ถึงแพ้ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าลูกได้เสียสเปนดีกว่าตุรกีถึงสิบสี่ลูกนะครับ ในกลุ่ม H ออสเตรียของกุนซือราฟรังนิกยังโอกาสสดใสนะครับ ออสเตรียบุกชนะไซปรัส สอง ประตูต่อ ศูนย์ ตามฟอร์มนะครับ มาโกนาโตวิชทำคนเดียว สอง ลูก ออสเตรียนำจ่าฝูงครับ ห่างที่ สอง บอสเนียเฮอร์เซโกวีนา สอง แต้ม บอสเนียเมื่อคืนก็ปราบโรมาเนียได้ สามหนึ่ง นะครับ เอดินเชโกยิงลูกแรกนะ นัดสุดท้าย สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ออสเตรียเล่นในบ้านเจอบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาอ่าที่หนึ่งที่สองเจอกันเองอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ออสเตรียขอแค่เสมอก็ฉลองได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนในกลุ่ม J ครับ เบลเยียมจ่าฝูง บุกไปเสมอคาซัคสถาน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เบลเยียมไม่ชนะทั้งๆที่เกมรุกมีเชเรมี่โดกูนะครับ มีเลอันโดรทรอสซาแต่ได้แค่แต้มเดียวนะครับ กลุ่มนี้เบลเยียม สิบห้า คะแนนนะครับ นอร์ทมาซิโดเนีย สิบสาม คะแนน เวลส์ สิบสาม คะแนน เวลส์เมื่อคืนบุกชนะลิกเทนสไตน์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ยังมีโอกาสนะครับ นัดสุดท้ายกลุ่มนี้เบลเยียมเล่นในบ้านเจอกับลิกเทนสไตน์ทีมบ๊วยนะครับ ส่วนเวลส์กับนอร์ทมาซิโดเนียเจอกันเองนะครับ ที่ สอง กับที่ สาม เจอกันเอง เวลส์เนี่ยลูกได้เสียเป็นรองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องชนะสถานเดียว อย่างน้อยต้องชนะเพื่อเป็นที่ สอง ของกลุ่มนะครับ โอเคบอลโลกรอบคัดเลือกจบวันอังคารที่ สิบแปด นี้นะครับ จากนั้นศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม เขาจะจับสลากแบ่งกลุ่มรอบสุดท้าย ตอนนั้นยังได้ทีมไม่ครบนะครับ ต้องรอพวกที่เล่นเพลย์ออฟก่อน แต่ก็จะได้เห็นหน้าตาของบอลโลก สองพันยี่สิบหก ค่อนข้างจะชัดเจน โอเค เราดูกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ย YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์คุยกันต่อครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ